คุณผู้ชมครับจากอุดรธานี เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยกันบ้างเช่นเดียวกันนะครับกับการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนครับ จังหวัดเลยครับเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุในท้องถนนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 นี้ครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลยครับนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ได้เป็นประธานในการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 นะครับโดยภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงสื่อมวลชนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างคับคั่งครับผม ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและของทุกกระทรวงครับโดยกำหนดให้ความสำคัญทางด้านความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระแห่งชาติครับซึ่งทุกหน่วยงานต้องให้ความสำคัญและพร้อมในการขับเคลื่อนภารกิจให้เกิดขึ้นนะครับโดยประสบผลสำเร็จในทางปฏิบัติอย่างจริงจังครับโดยมีเป้าหมายสำคัญนะครับก็คือการลดและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือน้อยที่สุดครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับโดยขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายมูลนิธิสมาคมอาสาสมัครและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับได้ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะแสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันครับแล้วก็เราจะจริงจังนะครับทำให้การรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุในท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมให้ได้ครับผม
นี่แหละค่ะ ทุกพื้นที่นะคะตอนนี้เข้มข้นมากนะคะกับการมารณรงค์ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยลดความเร็วลดอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าตัวเลขของการสูญเสียเนี่ยมักจะเกิดในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
หลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมถึงมารณรงค์กันเฉพาะแค่ช่วงนี้คือต้องเข้าใจว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยคนเดินทางเยอะมากนะคะ
เยอะจริงๆครับผม
เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขของอุบัติเหตุเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้แหละก็ต้องมารณรงค์กันหน่อยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันนะคะในการที่จะลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดตัวเลขนะคะของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม